เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาคุยก่อนนะครับว่าตัวละครเรียกว่าเป็นการคาดการณ์เนาะหรือเรียกง่ายๆว่าคลิปนี้เป็นการมโนของผมเองโดยล้วนๆนะครับ โดยคลิปนี้มายังไงอ่ะเดี๋ยวขอย้อนไปในส่วนของตัวเกมก่อนนะครับ เนื่องจากว่าณตอนนี้เป็นทีมคนตายทั้งหมดเลยครับ ตั้งแต่ต้นปีนะ เอส ยามาโตะโรเจอร์เงี้ยพ่อเงี้ยมันมันไปหมดแล้วอะครับ แล้วทีเนี้ยถ้าหากมันยังอยู่ในธีมเดิม ย้ำถ้าอยู่ในธีมเดิมแต่วงเล็บก่อน เพราะรู้สึกในเรื่องเนี่ยยังไม่มีประกาศออกมาว่า ปู่กราฟของเราตายแล้วนั่นเอง งั้นหมายความว่าตอนนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครนี้แหละครับ Galaxy Impact ครับ เนื่องจากทำไมและเพราะอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวขอย้อนสักเล็กน้อยเนาะไม่ได้มีการ spoil นะครับ เนื่องจากอ่าวันพีซเนี่ยเพิ่งจบตอนล่าสุดไป แล้วทีเนี้ยท้ายตอนเนี่ยส่วนใหญ่มันจะบอกเฉลยถึงตอนหน้าถูกไหม แล้วในช่วงช่วงจังหวะประมาณนี้ครับที่โคบี้โดนจับไปมี spoil นิดเดียวนะครับ แล้วทีเนี้ยปู่ก็เลยต้องไปช่วย มันมีแค่นั้นเลยเว้ย แล้วทีเนี้ยจังหวะมันมาพอดีกับตัวละคร อี เอ็กซ์ ที่มันกำลังจะมาในเดือนนี้นะครับ มันมาพอดีกันเป๊ะๆเลย จากที่ดูอิงก่อนว่าถ้าหากกราฟมาจริงๆ เอากระตามตรง ถ้ากราฟจะมาเป็น อี เอ็กซ์ นะครับ ถ้าไม่ใช่จังหวะเนี้ย มีตอนไหนอีก จากส่วนตัวผมว่าไม่ไม่มีแล้วนะ เราไม่รู้ว่ามันจะตายไหมด้วยนะ ตอนเนี้ย ถ้าตายก็คือมาจังหวะเนี้ยมึง perfect ละ แต่ถ้าไม่ตายโอเค โอกาสหน้ามันอาจจะมีเอ่อบทในตัวเมะใช่ไหมแล้วอาจจะมีอะไรยังไงว่าไปครับ แต่เนื่องจากตอนนี้ที่เห็นกันล่าสุดคือคุซันจัดการไปแล้ว ปู่ก็นอนพังงาบ เราเลยไม่รู้ว่าปู่รอดไม่รอด แล้วมันยังไม่บอกต่อแล้วมันก็ไม่ได้ดำเนินเรื่องตรงนั้นต่อนั่นเอง อาจจะถูกจับก็ได้ อาจจะตายก็ได้ครับ เพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้คนชื่อว่าเซาโลนะฮะที่ช่วยนิโคโลบินตอนเด็กอ่ะ เราเห็นว่ามันแช่โดนแช่ทั้งตัวเลย แต่สุดท้ายก็รอดใช่ไหมใช่ครับแม้แม้ว่าจะรอดแต่ก็มีแผลเป็นอะไรยังไงก็ว่าไปครับ ทีเนี้ยกราฟปู่เราโดนเหมือนกัน แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าจะรอดไม่รอดเพราะสภาพสภาพแกมันคือมันต่างกับเซาโลตรงที่ว่าเซาโลมันยังไม่แก่ขนาดนั้น มันยังดูแบบเออมันยังหนุ่มอยู่แต่กราฟเรา มันไปเยอะแล้วไงแล้วทีเนี้ยถ้าไม่มาจังหวะนี้ก็ไม่รู้จะมาจังหวะไหนแล้วนะ ส่วนตัวคือมีหลายๆคนถามว่าแอด คิดว่าตอนเนี้ยเดือนเนี้ยตัวไหนจะมา ซึ่งส่วนตัวเนี่ยเอาให้ชัดเจนกันก่อนนะ พอเรากลับไปที่ตัวเกมอ่ะ มันอยู่ในเกาะซามอนดี้เว้ย แล้วทีเนี้ยพอเกาะซามอนดี้อ่ะ ใครตายวะ ไม่มีป่าวะ เออใช่ป่ะเกาะซามอนดี้ไม่มีใครตายนะ ถ้าเรามาธีมเดิมนะ ถ้าธีมเดิมนะครับ แต่ว่าพอดูเมะปุ๊บ เอ้ย ผมลืมไปเลยว่ะ ใช่ครับ เดี๋ยวมันจะไปในการช่วยโคบี้ นั่นเองนะ ซึ่งปู่กราฟเราน่าจะมาอ่ะก็เรียกง่ายๆว่าเป็นการมโนเอาไว้แค่นี้กันละกัน ส่วนเพื่อนๆคิดว่าเป็นตัวละครไหนก็ลองแบบพิมพ์คุยกันเล่นๆได้นะ ส่วนตัวผมมองนะตอนนี้หนึ่งคิซารุครับ คิซารุนะ ในเกาะชาบันดี้นั่นเองนะครับ เสื้อไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนหาเลยเลย <laughs> ชุดเดิมได้เลย เพราะว่าซาบันดี้คิซารุมันเป็นตัวหลักในการจัดการกลุ่มหมวกฟาง คือเก่งมากๆจนแบบหมวกฟางทำอะไรไม่ได้เลยถูกป่ะ อันนั้นคือตัวแรก ตัวที่สองแต่ไอไอไอคิซารุมันยังไม่ตายไง มันยังไม่ใช่ทีมคนตายเนาะ ถ้ามันเลือกจากทีมคนตายมาสามตัวแรกนะ ทีเนี้ยมาในส่วนของกราฟ เราไม่รู้ว่าตายไม่ตายเว้ย แต่ขอให้สันนิษฐานว่าอาจจะไม่รอดเพราะตามอายุด้วย อันนี้ไม่รู้นะ เพราะว่ายังไม่มีประกาศ แต่ถ้ามาผมมองว่าจังหวะนี้เหมาะแล้วนะปู่ มาเถอะปู่ <laughs> กูขอร้อง กูอยากได้ปู่ <laughs> โอเค ก็บอกว่าปู่จะมาแล้วกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ปู่มีตัวสามดาว มีรีเจนนะครับ แต่ อี เอ็กซ์ ไม่มีนั่นเอง ก็หวังว่าปู่จะเข้ามาเนาะ ส่วนมีคนถามว่ามาเมื่อไหร่ ก็น่าจะ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า เดือนนี้ เอาว่าไม่เกินสัก ยี่สิบ วันบวกลบอะประมาณนี้เดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้ลุ้นกันละว่าเป็นตัวละครอะไรเนาะ